มาดูความคืบหน้าการช่วยเหลือชาวเนปาลจากเหตุแผ่นดินไหวแล้วก็ช่วยเหลือคนไทยเนี่ยที่อยู่ในเนปาลด้วยนะคะ หลายคนถึงแม้ว่าจะปลอดภัยแต่ก็ยังคงมีการเดินทางกันไปเดินทางกันมาอยู่ ซึ่งคนไทย 5 คนที่เดินทางจากเนปาลกลับถึงประเทศไทยแล้วค่ะขณะที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี รับมอบเงินและสิ่งของจากตัวแทนภาครัฐและเอกชนที่เตรียมนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่เนปาลหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นตัวแทนรัฐบาลรับมอบเงินและสิ่งของจากตัวแทนภาครัฐและเอกชนสำหรับเงินที่บริจาคผ่านโครงการหัวใจไทยส่งไปเนปาลแบ่งออกเป็น 4 ส่วน คือส่งมอบให้กับรัฐบาลเนปาลผ่านสถานเอกอัครราชทูตส่วนอีก 3 ส่วนค่ะจะส่งมอบผ่านกองทุนสหประชาชาติไปลงใน 3 กองทุนด้วยกันใช้สำหรับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในช่วงฟื้นฟูของเนปาล ส่วนสิ่งของของกองทัพอากาศตอนนี้ต้องมีการคัดกรองอีกครั้งหนึ่งเพื่อไม่ให้กระทบกับปัญหาภายในประเทศของเนปาลโดยนายกรัฐมนตรีกำชับกระทรวงการต่างประเทศดูแลให้การช่วยเหลือให้เป็นไปตามความเหมาะสม สำหรับยอดเงินบริจาคผ่านบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาลตอนนี้ค่ะมีจำนวนอยู่ที่ 182 ล้านบาทขณะที่รัฐบาลไทยร่วมกับกองทัพอากาศนำคนไทยในเนปาลที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวเดินทางกลับประเทศไทยด้วยเครื่องบิน 430 เมื่อช่วงเย็นวานนี้ทั้งหมดบอกว่ารู้สึกดีใจค่ะที่ได้เดินทางกลับมายังประเทศไทยด้วยความปลอดภัย ส่วนสถานการณ์ล่าสุดในเนปาลนะคะตอนนี้ยังเกิด after shock ขึ้นอย่างต่อเนื่องสร้างความหวาดผวาให้กับผู้คนที่ออกมาพักอาศัยอยู่นอกเคหสถานส่วนการกู้ภัยตอนนี้ก็พบผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นกว่า 110 คนแล้วและผู้บาดเจ็บอีกเกือบ 2,600 คนโดยผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บส่วนใหญ่เป็นประชาชนที่อาศัยอยู่ในอำเภอโทลักขะทางตะวันออกของกรุงกาฐมาณฑุ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งค้นหาเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพสหรัฐที่สูญหายไปพร้อมกับนาวิกโยธินสหรัฐ 6 นายและทหารเนปาล 2 นายระหว่างปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ทางตะวันออกของกรุงกาฐมาณฑุ ด้านรัฐบาลเนปาลยอมรับว่าไม่ได้เตรียมพร้อมต่อเหตุแผ่นดินไหวครั้งที่ 2 และยังขาดแคลนเงินทุนสำหรับใช้ฟื้นฟูประเทศพร้อมขอความช่วยเหลือเป็นเต็นท์ที่พักให้กับผู้เดือดร้อนก่อนถึงฤดูมรสุม